สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนค่ะ <laughs> มาแบบหน้าสดๆ <laughs> มาชวนพี่น้องกินข้าว ข่อยได้อีหยังวะติ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน แกงเห็ดกับผัดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ ผัดหน่อไม้เปรี้ยวหน่อไม้ส้มนะคะ กับแกงเห็ดผึ้งนะคะ แกงเห็ดเผิ้งใส่หอยแมงภู่ <laughs> สูตรข่อยเองจ้า ลางคนบอกตักอีหยังบ่เห็นนำเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ สิให้เบิ่งนะคะ โอ้ย หอมห่วยๆ เด้อค่ะ มีอันใบแมงลักพร้อมเด้ โอ้ย ตาแซ่บหาย หิวข้าวเด้นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามากินแซ่บนำกัน โทรเอิ้นเทวดามากินข้าวนำกัน ถามอยากกินข้าวนำข่อยบ่ อยาก เพิ่นว่าเด้ มาทำไม มิดซีรีบ่ตอบซ้ำ เอิ้นกินข้าวเอิ้นยากยากผัวข่อย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เฮายกมาทางนี้ก่อน โอ้ย ข่อยน้ำลายเหี่ย ข่อยหิวข้าว <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง เฮ็ดอันผัดหน่อไม้ส้ม ผัดใส่หม้อเลยจ้า กระทะบ้านข่อยมันแบน <laughs> ผัดบ่ได้ ผัดแบบเผ็ดสุดยอดค่ะ ตอนแรกว่าสิซุปหน่อไม้ส้ม บ่อยากกิน ผัดดีกว่า ผัดใส่ใบกะเพรา ใส่หมู แกงเห็ดผัดหน่อไม้เนาะ นี่อาหารข่อย มา ย้ายกันมาทางพี้บัดทีนี่ หุงข้าวใหม่ๆ กับข้าวเฮ็ดฮ้อนๆ ใหม่ๆ ย่างใหม่ๆ โอ้ย แซ่บแฮงเด้ มาทางพี้พี่น้องเฮา เบิ่งสิให้ชมทฤษฎีนะคะว่า แกงเห็ดข้อยเป็นยังไงนะคะ นี่คือแกงเห็ดผึ้ง อันนี้ก็คือผัดหน่อไม้เปรี้ยวเนาะพี่น้อง มา ลุย แซ่บนำกันบัดที่นี่ <laughs> สวัสดีทุกทุกคนค่ะ มาเด้อ เอิ้นพี่น้องกินข้าวแซ่บนัวไปนำกันเนาะ บ่แม่นบ่มีตำบักหุ่ง มีบักกอ แต่ว่าบ่อยากกินตำบักหุ่งแม่มื้อนี้ เอ้ย แปลก <laughs> ปกติสิกินตำบักหุ่งทุกมื้อเด้ข่อย อยากกินหน่อไม้ส้มผัด ตอนแรกว่าสิใส่ผัดใส่อันไก่บ้านเฮา แต่ว่าอันไก่มันแช่แข็งบ่ละลายจักเทื่อพี่น้อง โอ้ย ผัดใส่หมูโลด หน่อไม้แบบบ่ล้างน้ำเลยค่ะ <coughs> แบบบ่แม่นบ่ล้างน้ำ บ่ต้มน้ำให้มันส้มออกอะนะ กินแบบส้มๆ นะคะ แซ่บ ข้าวคลุกน้ำปลา คืออย่างหัวบักอ้วนมื้อนั้น หุงข้าวแล้วใหม่ๆ ตักข้าวใส่น้ำปลาให้แหน่ว่าซั่น เอ้ย บ่เคยกินข้าวเทื่อ บ่เคยมักกินข้าว ตักข้าวใส่น้ำปลาให้ฉันแหน่ ฉันสิกินข้าวกับน้ำปลา เพิ่นว่าเด้ <laughs> ชิมก่อน ซดจักบาด อ้าย แซ่บดี แกงเห็ดเผิ้ง สั่นไปหน่อยกันนะ มันบ่มีน้ำอันใบยะนาง เห็ดที่ไปเก็บเอาหน้าร้อนนั่นแหละพี่น้อง คลิปเก็บเห็ดข่อยก็หลายเติบอยู่จ้ะ แช่แข็งไว้ มีแฮงเดียว โอ้ย แซ่บ นัวดีขนาด แซ่บ หิมะตก ขาวสักหลากเลย ตกเมื่อคืน ตกหมดคืนเลย เล่นในเมืองข่อยเมื่อคืน กลับบ้านตี 3 แซ่บ แซ่บ ข่าอ่อน ข่าอ่อน เว้าผิด แกงเห็ดใส่หอยแมลงภู่ <laughs> เคยกินบ่ สูตรอยากกิน ข่าบ่อ่อน <laughs> หยำบ่แหลก พี่น้องแซ่บหลาย บ่ได้ใส่หยังมากมายเลย แกงเห็ดนี่ ต้มน้ำ ใส่ข่าตะไคร้ น้ำปลาแดก ผงชูรส น้ำปลา แค่นั้นเอง แซ่บๆ <laughs> ถ้ามันมีอันใบยะนางแฮ่งนัวกว่านี้อีก แซ่บหลายพี่น้อง สิพาไปเบิ่งหิมะ เกิดอาการคิดฮอดอ้วน <laughs> มันออกไปแต่เช้าๆ แหมพี่น้อง อันนี้จักโมงแล้วแต่ว่าบ่ทันกลับมาแหม ไป พาไปเบิ่งหิมะข้างนอก <laughs> หน้าสดคัก <laughs> ขาวว่าซั่น เดี๋ยวสิเปิดประตูให้เบิ่ง โอ้ย เทวดาเอ้ย กินเบียร์ วางกองไว้เต็มอยู่ ป๋องเบียร์ เบิ่ง อันนี้ของเทวดาล้วนๆ นะคะ กระป๋องเบียร์ ไอ้กล่องลังเบียร์ ของเทวดาทั้งนั้น เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง <laughs> หน้ามันหยด จับตัวแข็ง เห็นบ่ ขาวไปเบิดเลย นั่นเด้ รถนอนข่อยจอดอยู่หั่น ไสน้อมือข่อย ไสกล้องอยู่ทางใด เห็นบ่จ้ะ จอดอยู่หั่น โอ้ จักมืออยู่ไสดอก เบิ่ง ขาวสักละ เมื่อเช้าเขามาอันนั้น เขามาเกตออก ข่อยเล่นหิมะเมื่อคืนนี้อยู่ในเมืองกับหมู่ข่อยคนฟิน เตเร เห็นพี่ดำย่างผ่านก็เลยทักทายลาวแหน่จักบาทจักโบก ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องกินข้าวแซ่บๆ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขทุกคนเด้อค่ะ <laughs> ไปทักทายพี่น้องทางเฟซก่อน เพิ่นถามหา โอเคเนาะ สวัสดีค่ะ